ดอกอะไรแมน ดอกอะไร เอ้ย ใบอะไร ใบส้มปล่อยไง
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว ใบส้มปล่อย อันนั้นใบตำลึงอะ
อันนี้ตำลึง
ตำลึงไม่ต้องชิมนะ ไม่เปรี้ยว
อืม กินดู มันมีน้ำนะพี่มัน
น้ำมันโอนกินได้
น้ำกินได้
ถึงไอ้นี่กินได้ไหมใบแบบนี้
ใบแก่ๆไปนั้นมันกินแมว มันแก่
อ๋อ ต้องเอาใบอ่อนๆแบบนี้นี่
เอาใบอ่อนๆให้แม่ดึงเอาแต่เด็ดอ่อนๆเอาไปเนี่ย
เนี่ย เอาอ่อนๆแบบนี้ไปกิน
เอาไปเก่งยังเก่งมันกุ้งเก่ง
เนี่ยใบอ่อนๆ
ให้ผักไห่
ผักไข่
ผักไห่
ผักไข่ทำไรแกงเลียง
เนี่ยก็ได้ ผักไห่เนี่ยมันออกคุ้ม
เอาไปแกงเลียง แกงเลียง ใส่เคย ใส่เคยกับใส่เกลือ
อืม
เปรี้ยวร้อย
เคยเลี้ยงเกลือโบราณมานะ
นี่ ผักไข่ ผักไข่ หอสระไอไหเอกไข่อะไรไหม
นั่นเนี่ยผักไห่ไม่รู้จักเหรอ สระไอ้ไม้มาไล่เนาะ
ผักไข่ ก็เอาไปแกงเลียงปนกันนั่นนะ
ใช่ผลกัน
คมแกไหนคมทำอะไรวะ ว่า
ก็ประมาณ ไม่ต้องมานะแต่ว่าแม่ว่าแม่กลิ่นหอมแล้วก็กินแล้วเป็นยาดีใช่ค่ะกินเองนะ ผักไห่ เดี๋ยวเออมันเบื่อ กินใบเบื่อ
ใบอะไรไม่รู้ ต้มจุ่มกินน้ำพริกร้อยเสียงวะ
อืมกิน เนี่ยอันนี้บอกว่าทุกตึงข้างในมันจะเป็นสีเหลือง เหลืองอารามเลยตรงเนี้ยซึ่งออกข้างในนี่อีกทีหนึ่งอันนั้น มันจะออกหวานหวานเปรี้ยว
ที่ตอนเด็กๆเก็บกินกันไหมวะป๊อกป๊อกดังป๊อกป๊อกป๊อกกิน
ๆใช่ ใช่ใช่
บีบตึงดังป๊อก เอาใบไปจุ่มน้ำพริกกิน กับดีปรี
เก็บมาเต็มเบอร์มือเลย
อือฮึมีสีแดงกันเนาะ เก็บปะ
สีแดงไหม
ไม่เลยที่ในมือ
แดงนี่แดงกำลังดี แดงไม่สุก ลูกเล็กก็ไม่เอา ถ้าลูกนู้นไม่ค่อยโตเลย
อ๋อปลดเลยปลดเลย แมงกินนะคะแมงกิน ไม่มีเคมีจ้า เนี่ยไหม ลูกนี้ก็กินได้แล้ว
ลูกโตนะลูกลูกไม่โตกว่า
ลูกไหนโต ปลดตาเด็ด ปลดตา ปลดยังไงนี่นะ อันนี้ดอกผักหวาน เวลา
เพื่อนนี่พี่กินเองหรือว่าปัก
มันรวงลงดินมันก็จะเกิดเป็นต้นไม้ ดอกผักหวานสวยนะ ลูกเขือ
สกลนครก็พืช
ลูกเขือเป็นดอกแบบนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นลูกแบบนี้ จ้า ผักโขม นี่แหละผักโขมอบชีส เอาไปแกงเลียงก็ร้อย ใส่กับส้มปอยใส่กับผักที่แม่เก็บเล็กเดียวนั่นแหละ นี่แม่ปักต้นผักหวานเพิ่มไว้ที่โคน เงาะ นี่ต้นเงาะ และพี่อุ่นตัวเอียดเอียดนูต้นเงาะนี่40 ปีได้แล้วแหละ เดี๋ยวหน้าเงาะขอเก็บไปกินกันแล้วนะ
เพิ่มได้ไหม ปักเป็นแถวๆนี้
นี่ต้นมาก ยายปลูกมากไว้ ข้างต้นเงาะ